สวัสดีค่ะ พี่ก้อมแม่ค้ากาแฟค่ะ ชงจริง ร้านจริง มีร้านจริงๆ ชงจริงๆ ขายจริงๆนะจ๊ะ ใครอยากเรียนสูตรกาแฟเข้ามาดูเลยจ้า บอกสูตรฟรีไม่มีกั๊กจ้า ก่อนที่จะเปิดร้านกาแฟก็มาดูก่อนนะคะ ว่าอุปกรณ์ที่ใช้หรือวัตถุดิบที่เราจะนำมาขายมีอะไรบ้างนะจ๊ะ อันนี้ Coffee Mate นะคะ ครีมเทียมมีหลากหลายยี่ห้อมากในท้องตลาดแล้วแต่ใครจะสะดวกใช้ยี่ห้อไหนนะคะ แต่พี่ก้อมใช้ Coffee Mate นะคะ เพราะว่ามันมันแล้วก็มันมันมันอร่อยแล้วก็ละลายง่ายค่ะ อันนี้คือน้ำตาลทราย บางร้านใช้น้ำตาลทรายไม่ฟอกนะคะ แล้วแต่สะดวกจ้า หนักนิดนึงหลายกิโลเหลือเกิน อันนี้เป็นน้ำผึ้งนะคะ ก็มีหลากหลายยี่ห้อเช่นกันจ้า อุ้ยน้ำแดงหมด น้ำแดงเฮลบูบอยนะคะ น้ำเขียวเฮลบูบอยจ้า อันนี้เป็นเนสกาแฟโกนะคะ รสชาติจะจะกลมกล่อมละมุนละไม อันนี้เป็นเนสกาแฟเลสคัพค่ะ นี่ไมโลนะคะ ใช้หนังยางรัดไว้ เพราะว่าเวลารีบๆ เดี๋ยวมันจะลืมว่าไหนไมโลไหนโอวัลตินนะคะ อันนี้คือ White Malt ค่ะ โอวัลติน White Malt นั่นเอง นี้เป็นโอวัลตินนะคะ นี่คือโกโก้ โกโก้มีหลากหลายยี่ห้อนะคะ แต่พี่ก้อมใช้ของทิวลิปสีมาตรฐาน มันจะมีสีเข้มกับสีมาตรฐานนะคะ สีสีเข้มมันจะเข้มเกินไป ใช้สีมาตรฐานมันจะดูดูดูดีกว่านะคะ แล้วแต่ชอบเนาะ แล้วก็เป็นน้ำผลไม้ของติ่งฟงนะคะ ก็จะมีหลักๆที่ขายดีก็จะมีสตรอเบอรี่ กีวีแอปเปิลเขียว ลิ้นจี่บลูฮาวาย ขายดีมาก ก็จะเอามาประมาณสิบสิบน้ำนะคะ ที่ขายดีค่ะ อันนี้บ๊วยนะคะ ไปทำบ๊วยมะนาวบ๊วยโซดา หรือว่าน้ำบ๊วยธรรมดาก็ได้ค่ะ อันนี้น้ำมะนาว น้ำมะนาวเราจะเอ่อบีบแล้วก็กรองกรองเม็ดมันออกนะคะ เพื่อความสะดวกในการใช้ เพราะว่าเขาขายดีแห้งบ่มีเวลาจ้า อันนี้เกลือนะจ๊ะไว้ใส่กับน้ำผึ้งมะนาวโซดานะคะ อันนี้เป็นชาเนสทีร้อยเปอร์เซ็นต์ไว้ทำชาดำเนสทีชามะนาวหรือชานมเนสทีค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นสินค้าใหม่นะคะ ชาเนสทีลิ้นจี่ซากุระผงมันจะเป็นแบบนี้ แต่เวลาชงออกมามันจะเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูอองตอง สดใส สวยงามที่สำคัญอร่อยด้วยนะคะ เรามารู้จักกับ วัตถุดิบที่เราจะใช้ชงกันแล้ว เดี๋ยววันต่อไปพี่ก้อมจะบอกวิธีการเตรียมกาแฟโบราณ ชาไทย แล้วก็ชาเขียวนะคะ ว่าเราจะชงไว้ยังไงนะคะ เดี๋ยววันหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย เข้ามาดูได้นะ สวัสดีจ้า